เอาน้ำไหมคะ เอาสิคะ ถ้าอยากกิน บริการเองนะคะ เกรปฟรุตนะคะ เป็นน้ำส้มโอนะคะ อันนี้น้ำเกรปฟรุต
ยกกินน้ำไหมคะ
เปิดเลยค่ะ นี่นะคะลูกค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณแม่
อยากกินลินเอาอยากเมาลินเองนะคะ
อ่า
อยากได้
ค่ะคุณแม่
ให้คุณแม่ใช่ไหมคะคุณลูก <laughs> ซิมค่ะ น้ำเกรปฟรุตหรือน้ำส้มโอนะคะ อร่อยค่ะคุณลูก ถือกินส้มโอเลยค่ะ ทั้งเปลือกเลยนะคะ
โอ้
เป็นไงคะคุณลูก
อืม มันกินส้มโอจริงๆเลย
อืม ทั้งเปลือก ชิมแล้วต้องมีมารยาทนะคะ นี่ค่ะ หย่อนลงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมต่อ
ไม่เอาทางโน้นเหรอคะ
โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะกว่าจะถึง
เออเปรี้ยว
กว่าจะครบงานนะคะยางมาค่ะ คุณลูกค่ะยางมาค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมต่อนะจ๊ะด้วยแล้วจ้าจ้าจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ